สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ผลหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนะครับ ก็เข้าเพียงตัววิ่งนะครับ ผลออก 238 78 นะครับ อุตส่าห์ดัก 2 แล้วนะครับ จะมา 82 ให้ก็ไม่มานะครับ ก็ต้องขออภัย FC ที่นำไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับ แอดวางให้ 8 กับ 3 นะครับ 1,800ให้นะครับ จะเอาไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ 7 มานะครับ ตัวเจาะนะครับ 89 85 84 82 35 30 39 37 อันนี้ชุดกันนะครับ วันนี้วันพระนะครับ ก็ระวังเลขเบิ้ลนะครับ ชุดกันนะครับ 33 77 88 ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ เฮงๆถูกหวยรวยๆ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ